อันยอง สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูอาหารเกาหลีที่ทำง่ายแล้วก็กินได้ทุกเพศทุกวัยทุกเวลาเพราะว่าอร่อยมาก ที่สำคัญนะคะ วัตถุดิบน้อยมาก นั่นก็คือ rosé ramyeon นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีรามยอนหรือว่ามาม่าเกาหลียี่ห้ออะไรก็ได้เลยนะคะ อร่อยหมด แล้วก็มีไส้กรอก หอมหัวใหญ่ นมสดนะคะ แล้วก็พระเอกในวันนี้ก็คือโคชูจัง เท่านี้น้อยมาก ไปทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำวัตถุดิบที่เตรียมไว้มาหั่นให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะก็หั่นไส้กรอกเหมือนกันค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปค่ะ ผัดพอให้สลดแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้กรอกลงไปผัดด้วยได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่นมสดลงไปค่ะ
แล้วก็จะใส่พระเอก
แล้วก็นี่เลยโคชูจังนะคะ
ของเรา
ขาดไม่ได้ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ
จ้า
คนๆผัดๆให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็รอให้ส่วนผสมของเราเนี่ยเดือด แล้วก็ใส่เส้นรามยอนลงไปได้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เส้นรามยอนยี่ห้ออะไรก็ได้เลยค่ะ อร่อยหมดเลย
แล้วก็รอสักแป๊บนึงนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมใส่เครื่องปรุงรามยอนด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวแล้วก็ความเข้มข้น จากนั้นก็รอให้เส้นรามยอนของเราสุกนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนเส้นรามยอนของเราเนี่ยเริ่มนิ่ม ก็จะมีความครีมมี่มากๆ น่ากินสุดๆ นี่ได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกัน สุดท้ายนะคะ เราเพิ่มไข่ดาวลงไปด้วยค่ะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความครบรสของ rosé ramyeon จานนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ากินสุดๆ จบขั้นตอนสุดท้ายของเมนูนี้ด้วยการโรยพาสลีย์ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะกับ rosé ramyeon นะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู อร่อยมาก อยากบอกว่าอร่อยมาก ก็ลองทำตามกันดูนะคะทุกคน วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย